ชีวิตพ่อมีแต่ให้ไม่รู้จบ รักเคารพพ่อด้วยใจไม่ห่างหาย กราบวันทาศพพ่อด้วยอาลัย ทั้งกายใจเคารพพ่อด้วยผูกพัน ชีวิตพ่อเป็นแบบอย่างให้แก่ลูก เดินทางถูกถึงที่หมายได้ดังฝัน ประสบโชคมีสุขทุกคืนวัน เป็นมิ่งขวัญพันผูกลูกร่มเย็น ต่อแต่นี้ไม่มีแล้วคุณพ่อ ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต่อนนี้เป็นสุดแต่กรรมจะนำไป ลูกหลานญาติมาส่งพ่อในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมั่นไม่หวั่นไหว ถึงอยู่ห่างแห่งหนตำบลใด ทั้งใกล้ไกลมาส่งให้พ่อไปดี ขอกุศลผลบุญลูกเมียสร้าง โปรดนำทางส่งพ่อให้ไปสุขี อยู่เป็นสุขบนชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้ผ่านพบ ขอประสบพันผูกเป็นลูกหลาน ได้ตอบแทนพระคุณท่านนานแสนนาน เหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ด้วยความรักและอาลัยยิ่งจากภรรยา ลูก หลาน และญาติพี่น้องทุกคน